มาพุ่นเลยอันใหญ่เนี่ยอันใหญ่กว่าเนี่ย
เนี่ย
ขวาขวาเนี่ย
โอ้ ไม่หรอก หยุดซ่อมด่วนนะรถนะ เลิกงวดแล้ว แต่ถ้าพูด อันตรายถ้าลองคานด้วยเนี่ย
ตรงไหนอีกเอาแผลใหญ่ๆ
โน่นคานนู้น
เดี๋ยวนะ
โอ้พี่ โอเคไหม
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อ่า คลองพระยาบันลือ นุ่นแม่น้ำท่าจีน สะพานข้ามคลอง เอ่อสะพานข้ามคลอง
บอกเจ้าของมันหรือเปล่าหักของมันดิมันโวยเอา
จะเกิดอุบัติเหตุจะเกิดสูญเสียชีวิตกัน เนี่ยน่าจะนะคง น่าจะ เร่งมาปรับปรุงแก้ไขด่วนแล้ว ถ้าถ้าปล่อยอย่างนี้ไว้ คือ อย่างตอหม้อใต้น้ำที่ชำรุดเนี่ยเขาก็อาจจะมาดูว่าเอ่อน้ำหนักเสาตอหม้อที่รับน้ำหนักอยู่ได้เงี้ยโอเคทางวิศวกรก็โอเคอยู่แล้ว ทีนี้มันก็ต้องมีการซ่อมต่อเสาตอหม้อ เอ่อเทคานใหม่ เทพื้นใหม่อะไรอย่างนี้ต้องต้องทางหน่วยงานของเขาเนี่ยเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญเขาจะรู้ดี แต่สิ่งที่เป็นห่วงเนี่ยคืออยากเร่งเร่งให้ได้งบประมาณมาแล้วมาแก้ไขปรับปรุงซะ นะ ไม่ใช่จู่ๆมาเกิดเหตุ แล้วก็เป็นที่อำเภอสองพี่น้องเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจครับ